สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับ เอ็ค อุบลคนก้นครัวครับผม สวัสดีวันหยุดทุกท่านครับ มื้อนี้ มาอัปเดต ความเคลื่อนไหวของหอยเชอรี่สีทองครับ ที่ได้สั่งซื้อมาเลี้ยงเมื่ออาทิตย์เมื่อกี้ครับผม ว่าปัจจุบันนี้เป็นจั่งใดแหน่ หลังจากมื้อนั้นมาก็ผ่านไปสักห้าหกมื้อแล้วครับ ผมก็พอดีมีบล็อกปูนว่างอยู่บล็อกหนึ่งครับ ก็เลยขยายลงมาใส่บล็อกปูนเพื่อให้พื้นที่กว้างขึ้นครับ ก็ได้เอาจอกมาไว้ให้เขาเป็นร่มเงาเป็นอาหารแล้วก็เป็นใบผงชูรสครับ ต้องบอกเลยว่าผมมือใหม่ครับ หัดเพาะ อาจจะได้ต่อยอดในอนาคตข้างหน้าก็เป็นได้ครับ นี่ครับ ปัจจุบันนี้ก็ความแตกต่างอาจจะยังบ่หลายครับ เพราะว่ายังบ่ได้ทิ้งช่วงเป็นเดือนหรือสองเดือนครับ เพราะเพิ่งได้บ่กี่มื้อครับ อาจจะยังบ่เห็นความแตกต่าง เห็นไหมครับ นี่สังเกตเบิ่งที่เนื้อเพิ่นครับ เปลือกเพิ่นสิสีทอง ส่วนตัวเนื้อก็สิสีทองคือกันครับ นี่ครับ เบิ่งชัดๆเลยครับ อืม อืม อันนี้ก็กินเก่งครับ หลังจากที่ได้เอามานี่ก็ก็มีตายไปแหน่ครับ เพราะว่าอาจจะยังปรับสภาพบ่ได้หรืออาจจะประมาณนี้ครับ ถ้ารวมแล้วก็ตายไปประมาณห้าหกตัว ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์การตายก็ยังน้อยอยู่ครับ เพราะทั้งหมดนี่มีอยู่สามสิบตัว ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณยี่ ยี่สิบกว่าตัวครับ ในอ่างนี่ผมก็สิเอา ปล่อยปลาหางนกยูงลงไป ไว้ส่วนหนึ่งเพื่อไว้กินลูกน้ำครับ ป้องกันการเป็นแหล่งเพาะยุงครับ จะเป็นหอยที่ <coughs> มีความสวยงามในตัวเองครับ ถ่ายให้เบิ่งความเคลื่อนไหวของตัวเขาเลยครับ ส่วนน้ำนี่ผมจะเปลี่ยนทุกๆสองถึงสามมื้อครับ เพื่อให้น้ำเขาสะอาดอยู่ตลอดเวลาครับ บ่อยากให้มันมีกลิ่นมีหยังครับ ก็ต้องเปลี่ยนน้ำให้สะอาดอยู่ตลอดเวลา ช่วงนี้ต้องเลี้ยงง่ายง่ายก่อนครับ ยังบ่ได้ลงทุนหยัง มารอเบิ่งอีกจักสองสามเดือน อาจจะจับคู่ออกไข่ เพราะว่าช่วงนี้ยังถือว่ายังน้อยอยู่ครับ ก็เลี้ยงแบบง่ายง่ายทดลอง ลองผิดลองถูกไปแบบบ้านบ้านก่อนครับ ค่อยค่อยศึกษาไป หวังว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะได้เติบโตเติบใหญ่หรือมีรายได้จากหอยชุดนี้ก็เป็นได้ครับ เพราะว่าตั้งใจจะเก็บไว้เป็นชุดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ส่วนราคาที่ผมสั่งมาก็อย่างคลิปที่แล้วบอกไปครับ เพราะว่าชุดนี้ผมสั่งมาอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทครับ ก็ถือว่าบ่แพง ในจำนวนถ้าเราไปเทียบเป็นกิโล ไปซื้อกิโลมากินนี่อาจจะถือว่าถูกนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าคือบ่ไปซื้อแบบกิโลมาเลย ส่วนมากในตลาดจะบ่ค่อยมีสีทองครับ บ่ไปหน้าฟาร์มหรือหยังครับ อันนี้เราก็ได้คัด สั่งมาจากฟาร์มที่เพิ่นเลี้ยงขายเลี้ยงส่งโดยเฉพาะครับ ราคาสำหรับผมผมว่าบ่ บ่แพงครับสำหรับเริ่มต้นในการทดลองเลี้ยงนี่ ร้อยยี่สิบบาทรวมส่ง เพิ่นก็ให้มาประมาณสามสิบตัวครับ ที่เหลือเราก็เอามาบริหารจัดการ ว่าสิอยู่รอดปลอดภัยได้จักตัว ถ้ารอดสักครึ่งหนึ่งผ่านไปมานี่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วครับ หวังว่าอนาคตข้างหน้าสิสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ หรืออาจจะเป็นแค่กระแสช่วงเวลาสั้นสั้นก็เป็นได้ครับ แต่ว่าตราบใดที่ยังมีคนบริโภคหอยอยู่ ใส่ส้มตำใส่หยังอยู่นี่ ผมว่าตลาดก็ยังไปได้เรื่อยเรื่อยครับ เราอาจสิมาช้าแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ ทุกอย่างมันก็มีช้ามีเร็วขึ้นอยู่กับโอกาส จังหวะ เวลาของแต่ละคน ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอบคุณพี่น้องเราที่คอยเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาครับผม ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวจั่งใดสิมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของหอยเรื่อยเรื่อยครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ